สามารถนะผมทำได้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการดึงข้อมูลจาก PLC นะผมหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เราต้องการนะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัว Simulation SCADA นะครับผมเรื่องของการ monitoring ใน
Think it's time to reload.
สวัสดีครับผมผม WasanDIY นะครับวันนี้ผมก็ถือว่ามีโอกาสดีมาแชร์เรื่องของการทำระบบSimulation ครับผมในเรื่องของการทำงานของตัวระบบนะครับผมทั้ง 3 ระบบ นะครับผมโดยระบบก็จะมีเรื่องของการนะผมเช็คสถานะการทำงานของตู้นะผมนะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 โดยจะมีการเช็คสถานะ run ครับ stop แล้วก็ alarm นะครับผมทั้ง 3 ตู้นะครับผมรวมไปถึงนะครับระบบการวัดค่าอุณหภูมิน้ำนะผมขาเข้าและขาออกนะเพื่อดูว่าอุณหภูมิมัน มากกว่าค่าที่เราเซตหรือไม่ครับผมถ้ามากมันก็จะมีการ alarm นะผมพร้อม มีอุณหภูมินะผมแจ้งเตือนว่าอุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมพร้อมกับ alarm ไปยัง Line Notify นะผมที่เรามีการเซตค่าไว้นะผมอันดับแรกครับ เราก็จะมาทำการทดสอบนะผมโดยการนะผม key input เข้าไปนะครับในเรื่องของค่าอุณหภูมิที่เราต้องการให้มันมีการแจ้งเตือนนะผมก็กำหนดไว้อยู่ที่ 55 นะผม ก็ key input เข้าไปครับ นะครับ55 องศานะผม ครับผมระบบก็ พร้อมนะผมที่จะทำงานนะครับโดยระบบก็จะมีเรื่องของการเปิดนะมีโหมดครับโหมด auto กับโหมด manual นะผมโหมด manual คือโหมดตัดการรายงานนะผม ครับผมแต่ในเรื่องของการ simulation เนี่ยก็ยังทำงานอยู่ปกติครับแต่เพียงแค่ไม่มีการรายงานแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะผมถ้าเปิดปุ๊บระบบมันก็จะพร้อมที่จะทำการรายงานเมื่อมีค่าอุณหภูมิสูง หรือมีค่า alarm การแจ้งเตือนต่างๆนะผมโอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบครับ อันดับแรกครับก็ ทำการครับผม กดสตาร์ทตู้ที่1นะผมนะครับ run ตู้ที่1ครับปุ๊บระบบมันก็จะโชว์ครับว่าตอนนี้ ตู้ที่1ครับมีการทำงานนะผมโอเคครับ แล้วก็พร้อมกับมีการรายงานนะผม นี่ครับมายังระบบ Line Notify นะครับผม นี่ครับก็จะมีการรายงานนะผม โอเคครับต่อมาครับ เรามาทำการนะครับสตาร์ท ตู้ที่2นะครับผม ก็กดสตาร์ทตู้ที่2นะครับผมปุ๊บ นะครับตู้ที่2ก็ทำงานนะครับผมแล้วก็พร้อมกับ มีการรายงานนะครับผมนะครับรายงาน ครับ ตู้ที่2ทำงานนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมมีการรายงานทุกครั้งนะครับผม ที่มีการเปิดปิดนะครับผม ต่อมาครับตู้ตัวที่3ทำงานนะครับผมก็ on ตัวตู้ที่3นะครับผมมันก็จะทำการรายงานนะครับผมนะครับ มันก็บอกว่า dry air ตัวที่3มีการทำงานนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผม มีการจำลองนะครับโดยการใช้ตัวไฟแช็กนะเพื่อที่จะลนเพื่อทำให้อุณหภูมิมันสูงกว่าค่าที่เราเซตนะครับผมลองดูว่ามันมีการแจ้งเตือนหรือไม่นะครับผม นี่ครับตอนนี้อุณหภูมินะครับผม ขาออกนะผมอุณหภูมิสูงนะผมเมื่ออุณหภูมิสูงปุ๊บนะครับระบบก็จะมีการนะผมรายงานนะผม แล้วก็จะมีสถานะนะครับเป็นตัวสถานะกระพริบนะผมเป็นสีแดงนะกระพริบขึ้นมาว่าตอนนี้อุณหภูมิสูงนะผมเนี่ยเพราะว่าเกจบอกว่าอยู่ ความอุณหภูมิอยู่ที่ 67.375 องศานะผมอันนี้โดยประมาณครับเดี๋ยวมาทดสอบตัวที่เป็น ขาเข้านะผม ปืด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  ตอนนี้อุณหภูมิขาเข้านะผมอยู่ที่ประมาณสัก 63.81 องศานะผมสังเกตว่าเมื่ออุณหภูมิมันมากกว่า 55 องศามันก็จะมีการแจ้งเตือนครับนะโดยจะมีการบอกสถานะกระพริบเป็นสีแดงครับแสดงว่าอุณหภูมิมันสูงกว่าค่าที่เรากำหนดนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผมต่อไปครับเรามาทดสอบว่าเรื่องของการตรวจสถานะการ alarm ของตู้แต่ละตู้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าตู้ที่1ครับมีการ alarm นะครับผม นะครับก็จะมี สถานะบอกนะว่าตู้มันมีการ alarm นะครับผมสังเกตครับ ปุ๊บ มันก็จะโชว์สถานะว่า alarm นะครับผมพร้อมกับมีสถานะไฟสีแดงนะติดขึ้นมาครับติดดับติดดับนะเพื่อบอกว่าตอนนี้ตู้มันสถานะ alarm นะครับอาจจะเกิดจาก ความผิดปกติบางอย่างของตัวระบบนะครับผมแต่ตอนนี้ก็แล้วแต่เราว่า input ของเราคืออะไรนะครับผม ตัวที่2ครับทดสอบครับการ alarm ของตู้ตัวที่2นะครับผม กดปุ๊บสังเกตว่าตัวที่2ก็ทำงานนะครับผมแล้วก็จะมีการ alarm บอกเราในลักษณะนี้ครับผมโอเคต่อไปครับตัวที่3นะผมตู้ตัวที่3นะผมเมื่อมีความผิดปกตินะผม ของระบบนะผมมันก็จะมีการ alarm ครับ ปึ๊บในลักษณะนี้ครับผม นะครับ alarm จนกว่าจะมีคนไปแก้ไขครับหรือไปทำการกดสับ หรือกด ทำให้ระบบมันเป็นปกติครับระบบมันก็จะหายไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำระบบ Simulation ครับผมอีกตัวอย่างต่อไปครับจะเป็นตัวอย่างเรื่องของการเช็คสถานะการทำงานของระบบว่าระบบมันออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับผมโดยเราจะมีสถานะบอกว่าออนไลน์นะครับผมแล้วก็จะมี LED สีเขียวติดนะครับผมแต่ถ้าระบบมันออฟไลน์อ่ะตัวใดตัวหนึ่งออฟไลน์มันก็จะบอกว่าตอนนี้ตู้ออฟไลน์นะผมระบบมันก็จะ off นะครับสถานะจะ off ทั้งหมดครับ ยกตัวอย่างครับเดี๋ยวผมจะทำการปลดระบบออกนะครับผม ปลดระบบ IoT ออกนะครับผมนะครับมันก็จะมีการบอกว่าตอนนี้ระบบออฟไลน์อยู่นะครับเพื่อที่จะทำการ feedback กลับมายังคนที่ดูแลระบบนะว่าตอนนี้ระบบออฟไลน์อาจจะเกิดจากอะไรครับอาจจะเกิดจากไฟดับอินเทอร์เน็ตหลุดหรือตัว network มีปัญหาครับผมมันก็จะมีการ feedback กลับมานะครับผมพร้อมกับมีการแจ้งเตือนไปยัง Line Defy บอกว่าตอนนี้ระบบมันมีปัญหานะให้ทำการไปทำการ recheck ตรวจสอบว่าระบบเกิดจากอะไรนะครับผม รอสักแป๊บนึงนะครับผม ตอนนี้ระบบมันออฟไลน์นะครับผมนะครับผมเกิดว่าจากที่ผมทดสอบปลดระบบออกนะผมระบบก็ทำการออฟไลน์นะครับผมเพื่อที่จะ บ่งบอกว่าตอนนี้ระบบออฟไลน์ครับตู้ทั้งหมดก็จะนะครับสถานะก็จะดับหมดเลยครับผมแสดงว่าตอนนี้สถานะของตู้ออฟไลน์อยู่นะครับผมเพื่อที่จะบ่งบอกให้คนที่ดูแลระบบรับทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับในระบบ โดยนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการครับแจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะผมเพื่อบอกอีกทีว่าอ่ะตอนนี้ระบบดับไปช่วงกี่โมงครับ เพื่อให้คนที่เขาดูแลเนี่ยสามารถ request กลับไปในเรื่องของการตรวจสอบนะครับผมโอเค ต่อไปผมก็จะทดสอบนะครับผม ทำการนะครับ on ระบบขึ้นมานะครับผม ก็จะทำการนะครับ on ระบบขึ้นมานะครับแล้วก็ลองทดสอบดูว่ามันจะกลับมาออนไลน์เหมือนเดิมหรือไม่ครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ตัวที่1ครับ ออนไลน์กลับมาครับตัวที่2ก็ออนไลน์กลับมาครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ ในระบบก็จะมีการรายงานว่าตอนนี้ตู้มันมีการทำงานนะครับปกติแล้วนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการทำระบบ Simulation นะครับผมนะครับออกมาเพื่อให้เราสามารถตรวจสอบสภาพหน้างานได้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถนะผมทำได้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการดึงข้อมูลจาก PLC นะครับผมหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เราต้องการนะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัว Simulation SCADA นะครับผมเรื่องของการ monitoring ในรูปแบบต่างๆ ที่เราต้องการครับผมโอเคครับอาจจะประมาณนี้นะครับ
Think it's time to reload.